ให้เราอธิษฐานร่วมกันนะครับ พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในวันนี้ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับความรัก ขอบพระคุณพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ได้ทรงจัดเตรียมไว้ ขอบพระคุณพระองค์ที่พระวจนะในวันนี้ที่เราจะได้รับจะเป็นความสว่าง จะทำให้เราได้มองเห็นเส้นทางที่พระองค์ได้จัดเตรียมไว้ และพระวจนะของพระองค์จะยึดเราให้มั่นอยู่ในทางของพระองค์ ลูกขอบพระคุณพระองค์สำหรับผลทุกอย่างที่จะเกิดขึ้น ลูกขอถวายพระเกียรติทั้งสิ้นแด่พระองค์ ขอบพระคุณพระองค์สำหรับชีวิตที่จะได้รับการเปลี่ยนแปลงในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์ เอเมน ถ้าเราเปิดมาที่สดุดีบทที่ 17 ข้อที่ 5 ด้วยกันนะครับ สดุดีบทที่ 17 ข้อที่ 5 พระคัมภีร์ได้กล่าวเอาไว้ว่าย่างเท้าของข้าพระองค์แนบสนิทกับวิถีของพระองค์ เท้าของข้าพระองค์มิได้พลาด คุณเคยทำอะไรผิดพลาดไหมครับในชีวิตนี้ คำว่าผิดพลาดนะครับ เราได้เรียนแล้วในสัปดาห์ก่อน ความหมายก็คือเป็นการลื่น เป็นการสั่น เป็นการไถล และเป็นการล้มลง นั่นเป็นภาพที่สวยไหมครับ ผมมีคำถามนะครับ 4-5 ภาพที่ผมเพิ่งกล่าวออกมา คุณอยากให้ใครเห็นคุณในระหว่างที่คุณอยู่ในท่านั้นบ้างไหม เราเคยดูรายการโทรทัศน์ไหมครับ อย่างเช่นวิดีโอตลกอย่างเงี้ยนะฮะ ที่เขาไปถ่ายกันในบ้าน มีใครทำอะไรเปิ่นๆอาจจะเดินเดินอยู่แล้วสะดุดหกล้มอะไรแบบนั้นเป็นต้นนะฮะ คนดูก็หัวเราะแต่ถามว่าคนที่หกล้มเนี่ยหัวเราะกับเขาไหม ผมเอางี้ดีกว่าตอนที่เรายังเป็นหนุ่มเป็นสาวเนี่ย เราอาจจะหมายปองใครไว้สักคนหนึ่ง เราอยากให้คนคนนั้นมาเห็นเราในขณะที่เราเดินแล้วลื่นล้มลงไปกับพื้นไหม เราคงไม่อยากนะ หลายคนนะครับ พยายามที่จะปลอบใจตัวเองบอกว่าความผิดพลาดมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เราควรที่จะรับเอาไว้ บางครั้งความผิดพลาดก็เป็นเรื่องที่ดี ฟังดูดีนะครับ เหมือนกับทำให้เรารู้สึกว่าไม่เป็นไรที่เราจะผิดพลาด แต่รู้หรือไม่ว่าพระเจ้าไม่ต้องการให้เราพลาดเลย น้ำพระทัยของพระเจ้าไม่มีคำว่าพลาด พระเจ้าทรงเรียกให้เราเป็นเหมือนองค์พระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์ไม่ทรงผิดพลาด นับตั้งแต่วันที่พระองค์เกิดจนถึงวันที่พระองค์ได้เสด็จจากไป บางคนอาจจะบอกว่าก็พระองค์เป็นพระเจ้า พระองค์เป็นบุตรของพระเจ้า ผมมีคำถามในเวลานี้คุณที่เชื่อในพระเยซูคริสต์แล้วคุณเป็นใครครับ คุณคือบุตรของพระเจ้า เอเมน อะไรที่ทำให้เรากับพระองค์แตกต่างกัน การดำเนินในเส้นทางของพระเจ้านั่นเอง พระเยซูคริสต์ทรงดำเนินอยู่ในวิถีของพระเจ้าอย่างแนบสนิท ติดสนิทอยู่กับเส้นทางของพระเจ้า เราจะเห็นว่าในทุกสถานการณ์ที่พระองค์เผชิญ พระองค์มีพระวจนะของพระเจ้าในการที่พระองค์จะเลือกเส้นทางนั้น และพระองค์สามารถที่จะรอดออกจากทุกสถานการณ์มาได้ พระองค์ไม่เคยทำพลาด และพระเจ้าไม่ต้องการให้เราพลาด ทราบไหมครับว่าคำว่าบาป ในภาษาเรานะครับก็มีความหมายหนึ่ง แต่คำว่าบาปในภาษากรีกและฮีบรูมีอีกความหมายหนึ่ง ความหมายของคำว่าบาปก็คือว่าพลาดจากเป้าหมายนั่นเอง ผมมีคำถามว่า ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วความผิดพลาดคือส่วนหนึ่งของชีวิตไหม หากควรเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนั้นหมายถึงบาปก็ควรจะเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เพราะคุณพลาดจากเป้าหมายของพระเจ้า พระเจ้าไม่ต้องการให้ เท้าของคุณพลาด แต่มนุษย์ก็พลาด ถามว่าการที่มนุษย์พลาดนั้นเป็นน้ำพระทัยอันสมบูรณ์ของพระเจ้าไหม เปล่าเลย เราจะเห็นพระคัมภีร์บันทึกเรื่องราวของคนที่ทำผิดพลาดไว้มากมาย ขอให้คุณระลึกไว้อย่างนะครับ พระคัมภีร์บันทึกเรื่องจริงที่เกิดขึ้น แต่ชีวิตของคนเหล่านั้นพระเจ้าไม่ได้ลิขิตให้เป็นเช่นนั้น พวกเขาพลาดจากทางของพระเจ้าเอง เรื่องของพวกเขาไม่ได้เขียนบันทึกเอาไว้เพื่อให้เราเอาเยี่ยงอย่างการทำผิดพลาดของเขา แต่เขียนเอาไว้เพื่อเตือนเราในวันนี้ ที่จะไม่ทำพลาดอย่างพวกเขา เตือนให้ได้รู้ว่าคนเหล่านั้นคิดอะไร พูดอะไร กระทำอะไร เขาถึงได้พลาด และผลที่ตามมาคืออะไร ถ้าความผิดพลาดเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เป็นสิ่งที่ควรรับได้ นั่นหมายความว่ายิ่งเราทำผิดพลาด เราน่าจะเป็นคนดีมากขึ้นเรื่อยๆ แต่คุณเคยเห็นใครสักคนไหมครับ ที่มันพลาดแล้วพลาดอีก เราเตือนแล้วเตือนอีก เขาก็ยังกลับไปทำสิ่งที่พลาดนั้นอีก จนกระทั่งวันหนึ่งคุณหมดความอดทน พระเจ้าทรงอดทนนาน แต่ไม่ได้หมายถึงพระองค์จะอดทนนิรันดร์ เอเมน พระองค์ให้เราพลาดได้ เพราะเรายังต้องเติบโต แต่พระองค์มีความคาดหวังกับเรา ว่าเมื่อเวลาผ่านไปนานขึ้น สิ่งที่เราเคยทำพลาดในอดีต เราจะไม่ทำอีก และเมื่อเราเติบโตแล้ว สิ่งที่เราทำพลาดในคราวนี้ หากเป็นความผิดพลาดอันเดิม นั่นคือความตั้งใจของเรา การตั้งใจทำผิดพลาดในฐานะคนที่เติบโตแล้ว เปิดโอกาสให้มารทำลายได้มากกว่า คนที่เพิ่งเชื่อใหม่ ที่ยังไม่เติบโต เคยสงสัยไหมครับทำไมคนที่เพิ่งเชื่อใหม่อธิษฐานอะไรก็ได้ และดูเหมือนทำผิดหลายอย่างนะครับ มันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่วันหนึ่งพอใครสักคนมาเป็นผู้รับใช้แล้ว ไปทำผิดพลาดไม่ได้น้อย ไม่ได้มากไปกว่าคนที่เพิ่งเชื่อใหม่ แต่ดูเหมือนว่าความบาปเขาจะถูกเปิดโปง ดูเหมือนว่าสิ่งร้ายๆจะเข้ามาในชีวิตของเขาได้มากกว่า นั่นเป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะว่าพระเจ้าทรงเรียกร้องจากคนที่โตมากกว่าคนที่เพิ่งบังเกิดใหม่ ในเวลานี้ลูกผมอายุ3ขวบผมไม่ได้คาดหวังอะไรกับเขามาก วันนี้ผมยังป้อนอาหารให้เขาอยู่ ซึ่งจริงๆแล้วเขาพยายามจะป้อนอาหารด้วยตัวเขาเองด้วยซ้ำไป หลายอย่างผมพยายามจะทำให้เขาไม่ให้ทำนะฮะ ตอนนี้เนี่ยถอดเสื้อผ้าเขาไม่ให้ถอดให้แล้ว เขาถอดเอง แต่คุณลองคิดดูนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าลูกผมอายุ 18 แล้วยังให้ผมป้อนอยู่ ไม่ยอมกินเอง ต้องให้ผมอาบน้ำให้ แบบนี้มันก็เกินไปนะ เด็กเล็กๆกินเลอะ มันยังดูน่ารัก แต่อายุ 18 แล้วกินเลอะเสื้อไปหมด แบบนี้มันจะต้องมีการลงวินัยสักอย่างหนึ่ง เอเมน พระเจ้าคาดหวังกับพวกเรามากกว่าในวันแรกที่เราได้รับความรอด พระเจ้าปรารถนาที่จะเห็นเราดำเนินกับพระองค์โดยไม่ผิดพลาด นี่คือสาเหตุที่พระคัมภีร์ได้เรียกร้องจากเราสูงที่สุด ท่ามกลางทุกพันธสัญญาแล้ว คุณอาจจะเห็นในพันธสัญญาเดิมมีคนที่เป็นตัวอย่างที่ไม่ค่อยดีมากนัก บางคนอาจจะมีภรรยาหลายคน แต่ในพันธสัญญาใหม่พระคัมภีร์บอกว่าไงครับ จงมีภรรยาคนเดียว เอเมน หากมีเกินหนึ่ง นั่นหมายถึงเป็นการล่วงประเวณี แล้วคนที่ล่วงประเวณีจะมีส่วนในแผ่นดินสวรรค์ก็หาไม่ได้ จะมีส่วนในมรดกแห่งแผ่นดินสวรรค์ก็หาไม่ได้ สิ่งที่พระเจ้าเตรียมไว้จะไม่สามารถเข้าไปในชีวิตของเขาได้ เอเมน ดังนั้นพระเจ้าคาดหวังว่าวันนี้ชีวิตเราจะไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีต แต่หากเราทำผิดพลาดมา ไม่เป็นไรครับ เรากลับใจใหม่ กลับทิศทางชีวิตใหม่ หันออกจากทางเดิมและหันเข้าหาพระเจ้า เราเห็นตัวอย่างอิสราเอลแล้วนะครับ ในขณะที่พวกเขาได้หันไปทางซ้าย หันไปทางขวา หันไปปรนนิบัติพระอื่น สิ่งร้ายๆได้เข้ามาในชีวิตของพวกเขา แต่ในขณะที่เขาได้หันเหออกจากทางเหล่านั้น แล้วเข้ามาหาทางของพระเจ้า พระพรอย่างมากมายได้เข้ามาในระยะเวลาอันสั้น เห็นไหม เราคือตัวกำหนดว่าพระพรจะเข้ามาหรือไม่เข้าไม่ใช่พระเจ้า หลายคนอะไรก็ขึ้นอยู่กับพระเจ้าลิขิตจากเบื้องบน พระเจ้าลิขิตเอาไว้แล้วโดยการเทพระพรฝ่ายวิญญาณนานาประการให้กับบุตรทุกคนของพระองค์ แต่ขึ้นอยู่กับตัวเราเองจะรับได้มากน้อยแค่ไหนคุณคือตัวกำหนดว่าคุณจะรับได้มากแค่ไหน พระคัมภีร์กล่าวไว้ว่า ถ้าท่านทั้งหลาย เต็มใจและเชื่อฟังท่านทั้งหลายจะได้กินผลดีแห่งแผ่นดิน ฟังดูเหมือน